เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการตรวจนะครับหลักฐานจากกล้องวงจรปิด แล้วก็จับภาพนาทีที่เยาวชนชายอายุ 15 ปี นั่งซ้อนท้ายนะครับเด็กชายอายุ 14 ปี แล้วก็ถูกยิงคามอเตอร์ไซค์หลังจากที่ได้รับสารภาพนะครับว่าทำปืนลั่นใส่เพื่อนขณะนะครับจะยิงคู่อรินั่นเองนะครับกับเหตุการณ์นี้ครับกรณีที่มีเด็กอายุ 14 ปี เสียชีวิต ขณะที่ซ้อนจักรยานยนต์กับเพื่อนนะครับบนถนนในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ ล่าสุดนะครับตำรวจใช้เวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง สามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ พบว่าเป็นเพื่อนที่ซ้อนจักรยานยนต์มากับผู้ตาย ส่วนสาเหตุอ้างว่าทำปืนลั่นขณะที่จะนำออกมายิงคู่กรณีนั่นเอง โดยจากภาพวงจรปิดนะครับ ท่านจะเห็นเลยว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยสองคันนะครับ ขับขี่แล้วก็ประกบไล่ตามกันมา บนถนนเลี่ยงคลอง2ในซอยนะครับ ปากซอย เอราวัณ 28/1 ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวง ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พร้อมกับเสียงนะครับโวยวาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะครับของวันนี้ห่างออกไปนะครับก็พบร่างของเด็กชายอายุ 14 ปี ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอย อาการบาดเจ็บสาหัส และก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเล่าว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยได้มา นั่งอยู่ตรงกลางถนนนะครับของรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาเนี่ย3 คน ขณะนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดนะครับ ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนั่นเองส่วนเพื่อนที่มาด้วยนะครับก็มาขอความช่วยเหลือว่าเพื่อนตนเองถูกยิงให้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับตนเองก็จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะและก็มีการเอาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะถูกรถนะครับที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นถนนสวนทางกันนะครับ อาจจะถูกรถทับนั่นเองนะครับ ต่อมาครับทางด้านพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์นะครับ มิตรประสาทนะครับ ผู้กำกับของสภ.คลองหลวงครับ ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ตรวจหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงใช้เป็นเบาะแสและก็หาคนยิง เพราะว่าวิถีกระสุนที่พบนะครับ ต้องบอกว่าแม่เข้าที่บริเวณท้ายทอยด้านขวานะครับ แต่ว่าคู่กรณีที่ทะเลาะกันเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มาประกบเนี่ยอยู่ด้านซ้าย จึงได้เรียกเพื่อนนะครับที่ซ้อนท้ายนะซึ่งเป็นเยาวชนอายุ 15 ปี มาเค้นสอบนะครับอีกครั้งก่อนที่จะยอมรับสารภาพว่าทำปืนลั่นใส่เพื่อน แล้วก็อาวุธปืนเนี่ยเป็นปืนไทยประดิษฐ์ หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือปืนปากกานั่นเองครับ จากการสอบปากคำเพื่อนที่นั่งซ้อนท้าย แล้วก็เป็นมือปืนด้วยเปิดเผยอย่างนี้ครับว่า ขณะที่ตนเองเนี่ยกำลังจะชักอาวุธปืนออกมาเนี่ยนะครับจะยิงกับคู่อริเนี่ย แต่ว่าตนเองเนี่ยได้ทำปืนลั่นใส่เพื่อนที่นั่งอยู่บริเวณตรงกลางจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์ที่ขับมาด้านข้างเลยทีเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการควบคุมตัวเยาวชนชายและก็ไปสอบสวนขยายผลและก็พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหานะครับว่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตก่อนที่จะส่งนะครับตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับเยาวชนนะครับนี่ก็แม่บางครั้งบางคราวนะขับรถออกมาแล้วก็ซ้อน3บอกว่าตอนแรกนะครับว่าจะนะคู่อริเนี่ยตามมาประกบแล้วอาจจะใช้อาวุธปืนยิงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเมื่อตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดและวิถีกระสุนที่น้องอายุ 14 ปีถูกเข้าไปเนี่ยบริเวณท้ายทอยด้านขวาเนี่ยนะครับจนกระทั่งทำให้เสียชีวิตนะครับเมื่อไปตรวจสอบแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็พบหลักฐานที่แท้จริงคนที่ยิงก็คือเพื่อนด้วยกันนั่นเองครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
นี้เหตุเกิดนะครับประมาณช่วง 18:34 นะครับประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับก็ได้มีกลุ่มของผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้ขับรถจักรยานยนต์นะครับ โดยเป็นเด็กเยาวชนทั้ง3คนเลยนะครับซ้อนจักรยานยนต์มากัน3คนนะครับก็ได้มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็ได้ขับ รถปาดมาทางซ้ายนะครับเหมือนจะก่อหรือจะทะเลาะกันนะครับเหมือนจะหาเรื่องกันนะครับแล้วก็ส่งผลให้กลุ่มของผู้เสียหายเนี่ยนะครับโดยจากคำให้การของทาง เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้บอกว่านะครับระหว่างที่ชักปืนออกมาเนี่ยปืนก็เลยลั่นนะครับลั่นใส่เพื่อนที่อยู่ ด้านหน้าของตัวเองนะครับก็เกิดเสียชีวิตนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่ประกบมาเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าที่เราสืบทราบเนื่องจากวิถีกระสุนนะครับวิถีกระสุนก็คือว่า วิถีกระสุนเนี่ยยิงเข้าจากท้ายทอยใช่ไหมครับแล้วก็เฉียงขึ้นไปบนศีรษะจากขวาขึ้นไปทางซ้ายนะครับแต่ดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย คู่กรณีเนี่ยที่อ้างว่าเดี๋ยวจะมาทะเลาะกันเนี่ยหาเรื่องกันเนี่ยก็ขับมาทางซ้ายซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยกระสุนเนี่ยซึ่งเข้าทางขวาและเฉียงขึ้นซ้ายฝังอยู่ข้างใน จะยิงจากทางด้านซ้ายได้เพราะเรารูเข้าอยู่ทางขวานะครับซึ่งเป็นไม่ได้เลยนะครับเราก็ได้ ได้เรียกนะครับฝั่ง กลุ่มของผู้เสียหายก็มาสอบถามนะครับก็ได้ยอมรับนะครับว่าได้เป็นคนที่ได้ชักปืนขึ้นจริงนะครับโดยอ้างว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอ้างว่าให้ชักปืนมาเพื่อจะต่อสู้กับวัยรุ่นนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วเกิดปืนลั่นใส่เพื่อนเสียชีวิตครับ
หลังจากนี้เราจะมีการขยายผลเกี่ยวกับที่มาของอาวุธปืนไหมครับ
เบื้องต้นก็จะได้มีการสืบสวนนะครับหาเรื่องของปืนเนี่ยได้มาจากไหนนะครับเพราะวัยรุ่นมีกลุ่มมีอาวุธปืนนะครับในความครอบครองนะครับแล้วก็ พยานหลักฐานต่างๆว่าเรื่องของ คราบเขม่าวดินปืนก็ดีนะครับหรือวิถีกระสุนก็ดีทั้งนิติวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็จะนะครับสืบสวนนะครับให้ได้พยานหลักฐานที่ครบถ้วนนะครับ
เขาเอาปืนไปทิ้งก่อนแล้วก็มาบอกกับทางพลเมืองดีใช่ไหม
เบื้องต้นนะครับทาง
ว่าให้มาช่วย
ฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้อ้างว่าเนี่ยหลังจากที่เพื่อน ปืนลั่นใส่เพื่อนแล้วนะครับก็ได้เอาปืนเนี่ยไปโยนทิ้งนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้พาเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปเอาปืนดังกล่าวมานะครับแล้วก็ได้ไปเรียกนะครับให้พลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับเพื่อนของตัวเองนะครับ
เป็นเยาวชนนะ
เรื่องเป็นเยาวชนนะครับอายุ15ปีครับ ส่วนผู้เสียชีวิตก็14ปีเศษๆนะครับก็คือ ผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุ15ปีนะครับเรียนอยู่ม.3 นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่เรียนโรงเรียนเดียวกันอยู่ม.2 ครับ